ยังซักเอ็น
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องไป มาพ้อกับบ่าวเหินอีกเช่นเคย ลาบงัวเขียวพี่น้องหรือว่าตำบักหุ่ง ปิ้งไก่อันพี่น้องปิ้งไก่สาวหวาน ผักก็มีผักเกษตรนี่แหละบ่ฮู้ว่า
กระถินกระถิน
คนไทยเขาเอิ้นหยังหมากเกษตร
กระถิน
<laughs> บ่ต้องเว้าหลายสำหรับบ่าวเหิน ยัด หัวคือหล่นนะครับวะ
กระถินคืนถิ่น
<laughs>
คนไทยเอิ้นกระถินนะ
ใส่แบนก่อนพี่น้อง
ฮะใช่ไหมเฮิน
แบนกานี่มันกลืนยากเลยพี่น้องเลย
อย่าตีมันแสงมันเฮียวิบวับ
คำนี้เพื่อพี่เพื่อน้องเลยนี่
อื้อหือดำปิ๊ก
ช่างกำปั้นนี่พี่น้อง <laughs> รอจนดำ
นะครับเขา
แท้กันมึงดู
เบิ่ง อันนี้ห้องสาวหวานอันนี้ห้องน้องชาย
ตาย
ได้
มาเด้อพี่น้องป้องไป
สุภูซูน
สบู่สุคน แซ่บ เบาเหินลาบอีกนี่งัวเขียว
เฮ้ยประเทศเองอันนี้ว่าแท้ดอก
แซ่บแซ่บหมดพี่ดอก
เฮ็ดเองเด้อเฮ็ดเองเด้อที่นี่ค่ะ
เอา
อ้วน
มันจะแจ๋วนะ
อันนี้ ยังอยู่ เมียแพงฮอดผักพี่น้องเอ้ย กินไรก็บ่ได้
ตรงอันนี้เอาก่อน
เมื่อคืนนี้เลิกงาน5 ทุ่มพี่น้องเอ้ย พักผ่อนมาเพียงพอเลยนี่
ก็เข้ามานอนน้ำ
ซื้อไหม ซื้อไหม
เฮียง
งูเนาะ งูเนาะ ตีเอาเลย ตีเอาเลยงูเนาะ ชื่ออะไรเนี่ย
ใส่ปิ้งไก่ก่อน ใส่เบิ้ลนี่ได้บ่
บ้า หมูยากน้ำอยู่
ใบใส่เบิ้ลนี่เลยพี่น้องขาโต้ยมันเด้นี่ ขาโต้ยขาโต้ย ฮ้อนๆเลยพี่น้อง ปิ้งไก่ฮ้อนๆเลย ฮะ
เขาบอกจะเขา เราเอิ้นตัวเราจะเอิ้นหัวหน้าหัวตา ตัวเราฟังเด้อ เขาเอิ้นแต่หัวหน้าไปว่าเอิ้นแต่ไร คันหัวหน้าหัวตา
ปานบ่มีห้องเนาะ
นอนโคตรอยู่แม่ไม้สองแผ่นสั้นๆแหม โอ้ มันก็ยังบ่ทันแดดได้ล่ะหัวหน้า
เมื่อคืนนี่ เมื่อวานเต็กเรานอนนำลัง ลังเครื่องมือ
มา มาพี่ มา มา มาพี่
เอิ้นเขา
นอนได้อยู่นี่
เอิ้นกันเข้าห้องแล้วบัดนี้
มา
ไป มา เข้าไปเต้น
โอ้
เริ่มคนแล้วไหม
มาได้ เข้าห้องได้
มา มา มา
ไปนั่งตากแดดนะได้ เดี๋ยวนี้ห้องก็มีอยู่
อย่าว่าบ่เอิ้นได้ ในแง่รอดได้
ลงเป็นหัวหน้ากูดิ
นอนโคตรปั่นหมูบ่
โคตรจ้อง
หน้าเต้นหลังบักแงงนะ นั่นน่ะ
เมื่อวานนี้แห้งกักตีนไก่เสาเมื่อวานนี้
ฮัลโหลเบอร์ นอนปั่นบ่มีหม่องนอน
ไปซื้อมุ้งเด้อมื้อแลง
ลูกพี่ก็เอาเต็นท์มากางให้หลังบักใหญ่อยู่
เนี่ยพัดลมพัดลมหอ
หนังบ่ทันเขาจะหา ขอซ้ายด้วยหนังเขา
ดีนะ
สองหนังอ่ะ
โอ้ หนังเบิดเลย
ค่าตัดคลิปตู
นอนขดจ้องงองป่านหมูขดไว้เนี่ยเลย
กดแย่งวะ
กดแย่งแล้ว
แซ่บพันพี่หลอกแล้วปะ
นี่
คักแน่
คันบ่ฮู้กรอบนี่แห้งจังแล้วนี่ เอาแล้ว
หืม